ตามตำนานของชาวเชียงใหม่ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อใดที่ได้ใส่ แว่นกันแดด มาสู้ซันพิกซี่แล้วก็ สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เออตำนานเป็นเรื่องจริง ไม่ไม่อยากจะเชื่อ ผมไปเจอมันนี้ผมไปเจอในวิกิมาเขาบอกว่าถ้าเราใส่ ถ้าเราทำการใส่แว่นกันแดดใส่สู้กับซันพิกซี่อะซันพิกซี่มันก็จะใส่ กับเราไปด้วย ผมไอ้เหี้ยดวงอาทิตย์ตรงดวงอาทิตย์ตรงพื้นหลังมันก็ใส่อะตัดเอาดิ กูเป็นศูนย์กลางจักรวาลเลยไอ้เหี้ย ตามหลักสูตรของมอสเทสเอบีซีฮะถ้าเราต้องใช้ แร่เขียวทั้งหมดสองบาร์ในการทำที่เรียกแพนเดล่าหนึ่งตัว นั่นเอง อย่ามาทำร้ายกูดิ ผมบางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรกับผมนักหนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมากเกินไปแล้วนะ มีดกูหายโอ้ยโง่ไอ้กูนี่มันโง่จริง เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เอ้ยยุ่งกับกู ไม่ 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 ให้กูอยู่เฉยๆไอ้สัส ผมก็บ่นอย่างนี้ทุกครั้ง <laughs> กูเล่น Terraria กี่ทีกูบ่นกับ jungle นี้ทุกครั้งอ่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ นี่ได้ได้ที่สู้แล้วเราเลยไม่ได้พวกนี้ออกไปซะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เวนมัด มัดเนี่ยผม ผมคิดว่ามันไม่ มันเวนมันเวนแล้วมันไม่สวยหมายถึงว่าแบบ เห็นหญ้าไหม หญ้าตรงมัดเนี่ยฮะ มัน ถ้าเราถึงผมตั้งปุ่มเวนมันเวนหญ้าไม่ได้เพราะว่าเราขุดเราสมมติเราขุดหญ้าใช่ไหม หญ้ามันจะกลายเป็นบล็อกอีกทีเวนไมเนอร์มันเลยจะไม่เวนหญ้าเพราะว่านั่นแหละตามที่ผมบอก ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องจำเป็น ใช้ไอโอมแกไนท์เป็นประโยชน์ดีกว่า แต่ถ้าเราตายตรงนี้ก็ดีนะเพราะว่านั่นแหละเราจะได้วาร์ปกลับมาได้แหมสองร้อย ไอ คิว อีกแล้ว คนอย่างกูนี่มันฉลาดหลักแหลม สมแล้ว ที่เป็นชายเหนือชายไม่ อุ้ยวิสัทไอ้เหี้ยกูจนป่านนี้กูปล่อยให้มึงอยู่นี่มาตลอดเลยเนี่ยนะ ด้วยความที่กูไม่ได้เป็นสายเวทอะนะก็ต้องเข้าใจมาได้เวลาตายแล้ว มามามาฆ่ากูเถอะ มาฆ่ากูกันนะ มาฆ่ากูเถอะกูอยากตายมากเลย กูจะได้วาร์ปกลับมาได้ ฆ่ากูเฮ้ยมึงตีเทียหนึ่งเนี่ยกูจะตายอย่างไร มึงก็ได้มา นี่โอ้อาราไปมามาฆ่ากู มีโอ้อาราไปมาทำงานดีเด่นมาก คนได้รับการเลื่อนเลื่อนยศในหลักสูตร Academy นะต้องใช้ดอกไม้เราต้องใช้ตัวของ เราต้องใช้ตัวของมูนโกลและก็บิงรูทอย่างละห้า อ่ะเผื่อแพ้ อ่ะเผื่อ อ่ะเผื่อแพ้อีก ชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะผมรับประกันเรื่องนี้ได้ มีคนเคยสอนผมว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยมันไม่มีทาง perfect และก็จะให้ตายก็ไม่มีวัน perfect แต่เพราะอย่างนั้นเราจึงพยายามได้ไงฮะ อ่าเออลืมมาดูหนังสือเลย อันนี้หนังสือ หนังสือไอ้ซัน ซี่ เขาบอกว่าตอนอันนี้พอเราเดินไม่ว่าเราจะไปไหนก็จะมีประกายดาวประกายโซล่าติดตัวเราอ่าอันนี้ของ Destroyer ฮะ ทำให้ขุดเร็วขึ้นแล้วก็สร้างดีขึ้น อันนี้อ่าของทวินทำให้เราได้ ability ในการซูม เหมือนไอ้ scope อะ แล้วก็ skeleton skeleton สอง Electric Boogaloo <laughs> เพิ่ม defense boost อย่างมากแค่รอบเดียวแล้วก็ cooldown สามนาที ไม่เป็นไรแล้วกันผมว่าไม่จำเป็น ไอ้เพิ่มเลือดของ วอลเฟสเนี่ยดีสุดแล้ว มา คุณพร้อมหรือยังมารีบๆดีกว่าเดี๋ยวตาย เฮ้ย บางทีอาจจะเหมาะ บางทีอาจจะเหมาะบางทีอาจจะเหมาะ บางทีอาจจะเหมาะสตาร์เดน ถ้าเผื่อเผื่อจำไม่ได้นะฮะสตาร์เดนเป็นอาวุธ P Hard Mode นะครับ สู้พันธล่าได้นะครับอืม ต้องพิพินิจพิจารณาซะหน่อย โอเคพอเข้าเฟสสองผมมีอาวุธลับอยู่ ละทิ้งสายมีลีหวนคืนสู่สายเลน นี่ลำแสงพิฆาตมาลำแสงพิฆาตมาลำแสงพิฆาตมา อุ้ย ลำแสงไง กูมีให้โยนตั้งเยอะกูบอกเลย ดาวเนาตานาเนา เนี่ยความภาคภูมิใจของสายมีลีโดนปั่นปรี้ปั่นปรี้ปั่นเปรี้ยวหมด อุ้ย มากไปหน่อยไว้กู นี่เรียบร้อย โคตรเอาอ่ะ โคตรเอา ไอเต่าตะหนุมึง บังอาจมาก ตายเสียอุ้ยเก้าร้อยยี่สิบติดชิ นี่มันสมศักดิ์ศรี <laughs> ไปกลับบ้าน เออ นานิโซเร What the fuck โอ้ คุณพระคุณเจ้า ดูเหมือนเขาจะย้อนเวลาผมมาก่อนที่เอ่อผมจะ <laughs> สู้แพนเทล่าไป ไอ้เหี้ยมัน rollback กู เกมหัวคุย ได้ มึงเอางั้นใช่ไหมได้ได้ได้เลย นี่เป็นการก่อการร้าย ยังไงก็ทำที่เรียกแพนเทล่าก่อน งั้นกูจะใส่มึงไม่ กูจะใส่มึงให้สุด max เลย กูจะไม่ใช้ melee กับมึงละ ถ้ามึงจะทำกับกูอย่างนี้ Ranger Battle Combination มาเลยไอ้สัตว์ กูจะเลือกทิ้งวิถีดินจตุ กูจะใช้ทุกอย่างที่มี กลยุทธ์ที่เม็ดเป็ดที่มี <laughs> เฮ้ยแต่อารีนายังอยู่ มาดิซัส ซัสฮาว จะปวดกระลำแสงไปซะ รู้สึกยังไงบ้างหึ กูถามว่ารู้สึกยังไง ที่มึงต้องโดนกูบูลเลียด ไอ้ซัส ซัสทาวโอ้ย ซัสทาวซัสทาวซัสทาวเดี๋ยวแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปหน่อยเยอะเดี๋ยวแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวมากเกินไป เฮ้ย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  what the fuck นี่มันไม่ถูกต้องนี่มันไม่ถูกต้อง โอเคเรียบร้อย โอเคกูจะกลับบ้านนะ อ่ะ นี่สิถูกต้อง อุ้ย มีอาวุธใหม่ด้วยแหละสงสัยเล่นสายเล่นเยอะเกิน Jungle Raid นี่ไง raid ที่กูเกิดขึ้นเมื่อกี้กูโกรธมาก แต่มันใช้กระสุนอะไรของมึงช่างมันแล้วกัน เราเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกยกเว้นมันเกิดเหตุการณ์บรรลุมตุ้มแบบนี้ผมไม่ชอบเลยอะเกมมันโกงผมอะ เออตอนนี้แพนเทล่าแตกแล้วใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราสามารถเอา Crimson Key เปิดกล่องได้แล้ว แต่ก็ลืมไปว่ากล่องมันอยู่ไหน โอ้ mechanic โอ้โห ผมจะโลกนี้ผมไม่ได้ลง dungeon เลยนี่หว่า เหงาหน้าดูเลยเราจะไม่ได้มาเปิดกล่อง corrupt กันนะนี่ไง เจอแล้ว จงอย่ามาเสือกการเปิดกล่องกู Vampire Knight ได้แล้ว คือผมไม่ได้ใช้ Vampire Knight มันนานมาก ผมจำไม่แค่ว่ามันโหดแต่ว่าพอมาดูจริงมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ความจำเลือนลาง แต่มันดูดเลือดแหละ อะไรที่ดูดเลือดมันจะไม่ดีได้ไง บอสตัวต่อไปใน list เราก็คือเอ้ามันมีบอสก่อนอันนี้ด้วยนี่หว่า ลืมสู้ไปเลย Exopad ใช้เฟชชี่อะไรวะเนี่ย เฟชชี่แคปซิด แล้วไอ้ Evil ดี เอ็น เอ นี่อะไร อ๋อ drop จากเจ้าตัวเองเหรอ งั้นแปลว่าถ้าจะสู้บอสก็ต้องสู้ มันมีวิธีการ summon สองวิธีมันเขียนไว้ ว่าแต่ไอ้ Pestilent Pestilent นี่คืออะไรวะ โอเคครับผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ตัวของ Persistent เนี่ย มันไม่ใช่มอน monster หรืออะไรฮะ มันคืออีเวนต์ เออเหอะกูก็โง่ แต่นั่นไม่ใช่มันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไว้ไปขอซื้อแล้วกัน ช่วงนี้ เอาจริงก็ไม่ได้รวยหรอก บึ๊บ โดยนะฮะ เราต้องเอาไอ้เนี่ย Persist ธุรกิจรัวเนี่ย เราเอาไปล่อ ที่คิมสัน หรือเขารับเนี่ย แล้วเราแล้วเราก็มันจะมีอีเวนต์เกิด พอเราจะเคลียร์อีเวนต์ปุ๊บบอสก็จะเกิดฮะ ถ้าตามที่ผมเข้าใจจะเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็กดเลย มาลองดู อู้ Light Eater นี่ตัวอะไรเต็มไปหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แตกหนึ่ง ดีโยโย่ทำงานดีอยู่ โอ้ตัวต่างๆมันเริ่มแปลกๆแล้วเลือดดูดเลือด เรามีแวมไพร์ไนท์ไว้ทำไมดูดเลือด โอเค แม่งโคตรเอา นี่ก็สู้ไปเรื่อยๆนะ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ งั้นก็คงต้องงัดอาวุธลับ อาวุธลับโอ้อาวุธลับเก็บไปบ้านแล้ว ไม่น่าเลยตัวกู อีเวนต์ก็ถือว่าไม่ได้ง่ายมาก ไม่ได้ยากมากฮะ มันเป็น เอาจริงผมควรจะนี่ตั้งแต่ก่อนสู้บัญญาร่าแล้ว แต่ผมลืมดู แล้วก็อีกอย่างก็คือ ถ้าผมไม่มีไอ้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแวมไพร์ไนท์อ่ะ คงไม่ได้มา easy peasy แบบนี้ เป็นแน่แท้ ฆ่าตัวสักตัวหนึ่งก็น่าจะได้แล้วมั้ง เปอร์เซ็นต์ใกล้ครบแล้ว ขอนี่ไปช่วยดิ โจมตีดีเหมือนกันนะไอ้เต็มที่นะ ทำเวลาทำเวลา โอเค เพลงยังดับ เพลงยังไม่ขึ้น เชี่ย เชี่ยตัวเชี่ยไอ้ไรอะเออ นะอย่ามาทำร้ายหนูอู้โนโนโอ้มันขีดเดียว ไป ไปไกลๆ เฮ้ย มึงเอาใหญ่เลย พายุทรายมาแจมทำไมเนี่ย แย่แล้วถ้าพายุทรายมาแจมก็แย่หน่อย ต้องรีบฮิวสู้ โอ้ โหสู้ไม่ไหววะ โหดเกิน